ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอีกแล้วครับผม ขนมจีนน้ำยาป่าครับพี่น้อง มา มา แซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาช้อนตักเอาโลดเนาะ ซดน้ำฮ้อนๆ มีแฮงท้องยาวๆ พี่น้อง ผักเฮาก็มีหลายอย่างพี่น้อง ทั้งผักชี ทั้งผักสลัด <laughs> ถั่วพู มื้อนี้สายเส้นแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นคนมักกินพี่น้อง กินเส้นกินขนมจีน แต่อยู่บ้านเฮาต่างจังหวัดก็ข้าวปุ้นซาวเด้ <laughs> เฮ็ดแล้วใหม่ๆ บีบใหม่ๆ แซ่บ แฮ่งใส่กับน้ำต้มปลาแดกนี่เนาะ โอ้ย คักปานหยัง สดเอา น้ำมันร้อน ลวกผักบุ้งกินกับพี่น้อง ก็มีแค่ <laughs> ผักพายผักกันจองนะ เวลาถ่ายคลิปตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าพี่น้อง <laughs> พี่น้องหลายคนมันถามเอาเวลาได้ไปถ่ายคลิป <laughs> เหนือครับ ยังมาแรงนี่แหละ <laughs> เลิกงานนี่เด้ ถือเป็นงานอดิเรกครับพี่น้อง ช่วงเลิกงานเด้อ พบปะพี่น้องมาเว้าคุย <laughs> อ่อมผักชี อ่อมใส่กบมื้อนี้ ใส่กบใส่ปลานี่ก็จะขนาดพี่น้อง เข้าท่าบันเรือ <laughs> จะเอา จะเอาพี่น้อง <laughs> ขนมจีนบ่ล่ะ อิ่มพอดี เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็มากินขนมจีนเนาะ ขนมจีนน้ำยาป่า กินให้พี่ให้น้องเบิ่ง แซ่บๆ ยามมื้อแลง <laughs> ลงคลิปกับมื้ออื่น ยามบ่ายๆ ยามเที่ยงๆ เที่ยงๆ อะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ผมสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ